ลาวาบัก บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เข้ามาเจอเซิร์ฟเกาหลีอีกแล้ว แย่แล้ว แหล่งคนโหดทั้งนั้นเลย เฮ้ย ดูสิ อ่านไม่ออกเลย <laughs> ภาษาอังกฤษของผมก็ตัวแตกตายอยู่แล้ว นี่ผมต้องมาเจอภาษาเกาหลีอีกเลย <laughs> เฮ้ย แต่ว่าคนเกาหลีสกอร์แต่ละคนน่ากลัวมากนะ คนนี้ห้าร้อยแปดสิบห้าล้าน เฮ้ย โกโจ คนนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบห้านี่โหดจริง มีแต่คนโหดๆไม่ได้แล้วว่ะ ต้องซักเกมแล้วล่ะ เจ็ดสิบแปดล้าน ใครกัน ให้เขาเลือกเพลงเลยอะจะเล่นเพลงอะไรว่ามา เฮ้ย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 ดี battle เหรอ คิดดีๆ คิดดีๆ ได้เลย จัดไป แต่งตัวงี้น่าจะฝรั่งนะ
Three, two, one, go!
น่าจะฝรั่งแน่ๆ หรือเปล่า เออ ฝรั่งแหละ มา โอ้ยอืมเฮ้ย เฮ้ย บ้า สกอร์น้อยแต่เล่นโหดมาก อะไรกัน ปกติถ้า เก้าสิบ ล้านเนี่ยพลาดเป็นร้อยแล้ว โอ้ยังพลาดยี่สิบตัวอยู่เลย เฮ้ย เก่งนะครับ ทุกคน เอาดิ เฮ้ย เก่งมากคนนี้ ดูดิ โอ้โห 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 อือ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 เฮ้ยเลยว่าเป็นคนเกาหลีกันปะเกาหลีปะเนี่ย เฮ้ยเก่งโอ้โห เอาวะ โอ้ เอาวะ เตือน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  ห้าสิบเก้าตัวความแม่นยำยังเก้าสิบสองสกอร์เกือบตามผมทันก็โหดอยู่นะ ไม่ได้แย่มากไม่ได้แย่เลยโคตรดีเลย อือหืออือหือ โอ้ผมกด กูดไปตัวหนึ่งอ่ะได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หนู ฮึบ ศูนย์แปด ร้อยสิบห้า เอ็ม อู้เฮ้ยทำไมชื่อแบบนี้เหมือนคนไทยโอ้ไม่ใช่คนไทยแล้วคนเกาหลี <laughs> มาเป็นเกาหลีเลย พี่มาอะไรยังอ่านไม่ออกอ่ะ เฮ้ยมาดิครับ ขึ้นชื่อว่าคนเกาหลีเก่งมากเพราะฉะนั้นเรามาดูคนเกาหลีคนนี้กันจะเก่งกว่าคนนั้นหรือเปล่าคลิปที่แล้วที่ผมเล่นที่เจอเกาหลีไป คลิปก่อน โอ้มาถึงก็พลาดหกตัวเลยเบื่อเล่นในมือถือเหรอวะ ไม่รู้สิมาทำได้แค่เดา ว้าว เอาวะ ป้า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  เห็นตั้งชื่ออย่างนี้ผมนึกว่าคนไทยนะเนี่ยเพราะปกติคนไทยเขาก็ต้องเขาก็ตั้งแนวนี้กัน เดาเดาไม่ผิดจริงๆเกาหลี <laughs> คนเอเชียเหมือนกัน เกาหลี ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊มเอาวะ ปั๊ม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  เฮ้ยเดี๋ยวนี้สกอร์ร้อยสกอร์เก้าสิบล้านนี่น่ากลัวเนาะ ระวังนะคนดูอย่าประมาทเชียวคนสกอร์น้อยๆอาจจะเล่นโหดกว่าคุณก็ได้ ประมาทไม่ได้นะครับ พวกนี้อันตราย เอาวะ เดี๋ยว เกเกตอัพปาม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  เยอะเยอะ ว้าวสองแสนคะแนนเนี่ยอย่าพิมพ์จีจีภาษาเกาหลีมันนะอ่านไม่ออก <laughs> นี่อะไรโอ้ทิกกี้ เวอร์ชั่นเฮ้ยมันลูกน้องทิกกี้เนี่ยอุ้ยแต่งตัวโหดจังวะแต่ละคน เฮ้ยผมชอบนะ ได้เลย เฮ้ยต้องเอาตัวแฮงค์มา เฮ้ยไม่ได้เราเราเป็นแฮงค์เราต้องฆ่าทิกกี้โอ้ดูเพลงนั่นสิ เพลงไอ้นี่เพลงซาดี้คนดู ก็มาดิครับด่านเนวาด้าอะไรเงี้ยให้มันเข้าหน่อยเข้ากับตัวตัวละครที่ผมใช้ไม่ใช่หรอก เฮ้ยเก่งมากคนนี้เท่าไหร่อ่ะร้อยสิบห้า เอ็ม ชื่อแบบนี้ไม่น่าใช่คนเกาหลีน่าจะเป็นฝรั่งอย่าฝรั่ง
Three, two, one, go!
เอาวะ ฝรั่งเล่นโหดมากอะน่ากลัวที่ไหนเลย ก็ เอาวะ จะว่าไปลูกน้องทิกกี้ร้องเสียงเสียงเพี้ยนๆนะ อืม เห็นไหม อย่าประมาทนะทุกคน เนี่ยคะแนนน้อยๆอย่างเงี้ยเห็นเล่นกากๆไม่ได้นะอย่าอย่าอย่าว่างั้นนะเราต้องดูเขาเล่นก่อนเว้ยดูคะแนนอย่าดูที่คะแนนนะทุกคนเนี่ยน่ากลัวมีแต่คนเก่ง ดูดิ ดูดิฟิกรัวๆเลยเก่งชิบหาย โอ้ยังโหดอ่ะ แล้วเพลงโคตรนาน ใจกล้ามากอะเล่นเพลงแบบนี้มันนานอยู่นะคือแบบ ใครแบบ ใครแบบค่าใครแบบ stamina ไม่เยอะนี่ผมบอกเลยนะมีเหนื่อยอะ กดเหนื่อยมากอะ มา มาละเริ่มมาละ เล่นยังเถื่อนเลย ดูดิดูดิโคตรเก่งเลย โอ้โห เอาวะ เห็นไหม ยังเก่งอ่ะ โอ้ถ้าเขาฝึกเพลงนี้ไปเรื่อยๆผมว่าเขาอาจจะโนมิดได้เลยนะ สองนาทีครับ โอ้โอ้เออเออ มันมีอีกนี่ถ้าจำไม่ได้ถ้าจำได้อ่ะมันมีอีก มันมีแบบรัวกว่านี้อีก มีอีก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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ไม่นะผมพลาดไปตัวหนึ่งโอ้จี้เลย
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all. I wanna thank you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  all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.